I'm a banana! I'm a banana. Look at me move! Banana power! Look at me move! Stop!
เอาละสวัสดีทุกคนไม่ว่าคุณจะมาจากภาคเหนืออีสานกลางใต้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้สู้กับเปรี้ย โอเคคลิปนี้ก็คงน่าจะรู้นะว่ามาทำอะไรนะ <laughs> ดูสิเรามายืนจุดที่เราเคยทำ EP ที่1ใช่ไหมแน่นอนครับว่า Mad City มันมีการอัปเดตซึ่งมีของต่างๆนานาเยอะมากจนผมไม่สามารถจะอธิบายพัฒนาการของมันได้เลยทีเดียวเชียวเอาง่ายๆว่าผมไม่ได้เล่น Mad City มาเกือบปีนึงแล้วแต่ Mad City ก็ทำการอัปเดตไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็เปลี่ยนฟิสิกส์ปืนจนทำให้ผมต้องโมโห แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาที่ผมจะมาเล่นแต่ปัญหาที่พวกคุณอยากได้นั้นก็คือจุดบั๊กเก่ามันหายไปแล้วแล้วเราจะใช้จุดบั๊กใหม่ตรงไหนล่ะนั่นนะสินั่นเราก็ต้องมาดูกันเลยแล้วนะว่าเราจะทำยังไงกับมันดีในเมื่อจุดบั๊กเก่ามันหายไปแล้วนะอันนึกยังไงกับการที่ผู้พัฒนาพยายามจะปิดจุดบั๊กเก่าๆแล้วผมก็ไปหาจุดบั๊กไหนได้ <laughs> ลิ้นพันเลยสงสัยทำความชั่วไปเยอะ <laughs> เอาเป็นว่าผมเจอจุดบั๊กใหม่แต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะจุดบั๊กมันอยู่ในห้องตรงนี้เลยครับอันนี้คือมาเป็นห้องเยี่ยมนักโทษนะถ้าตามแบบสถานที่จริงในเรือนจำนี่คือห้องเยี่ยมนักโทษเลยก็ว่าได้นะแล้วก็จะมี NPC ตรงนี้จุดแรกเนี่ยก็จะเป็นตรง NPC ตรงนี้จุดที่2มันก็จะอยู่ตรงนี้นะแล้วถามว่าไอ้จุดตรงนู่นเนี่ยเราสามารถบั๊กได้ไหมเขาปิดจุดบั๊กไปแล้วครับผมก็ลองหลายครั้งหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นั้นเรามาเริ่มวิธีการทำเลยแล้วกันนะครับผมวิธีแรกๆง่ายๆแล้วก็แสนสบายสบายเลยให้ทำการหมอบลงก่อนโดยการกด C หรือถ้าในโทรศัพท์ไม่รู้จะไปแตะตรงไหนก็ช่างเถอะนะเราแล้วก็กดตัว M นะครับผมแล้วก็ปิดตัว M ไปอีกครั้งหนึ่งเราจะทำการบั๊กกระโดดอย่างนี้ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรากดตัว M ไว้แล้วเราก็มามุดตรงนี้แล้วเรากดกระโดดตรงนี้เนี่ยมันจะกระโดดไม่ค่อยสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำได้ลำบากมากซึ่งไอ้ทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันไม่ค่อยติดไม่รู้จะทำทำไมนะให้เรากดเอาตัว M ออกเพื่อหัวตัวละครมันจะได้เงยขึ้นแล้วก็กดบั๊กจะได้กระโดดบั๊กได้สบายพยายามมุดมือ ABC ตรงนี้เอาไว้นะครับมุดมือ ABC แล้วก็กระโดดขึ้นไปอย่างนี้ง่ายไหมให้มันง่ายซะเหลือเกินแล้วนะเอ้ยมันง่ายเกินไปเลี้ยวนะต่อไปวิธีที่2มันก็เป็นวิธีที่ <laughs> ไม่รู้จะทำทำไม What? แต่ว่าทำได้แต่ก็เท่วิธีที่2คือการบั๊กทะลุหลังคาให้มาอยู่ตรงนี้ทำมุมตัวละครเฉียงประมาณสัก15องศาได้นะครับผมแล้วก็ทำจุดเอียงหรือทำมุมกล้องให้มันตรงกับสัญลักษณ์ร้านปืนนะให้หัวตัวละครของเรามันตรงกับสัญลักษณ์ร้านปืนอย่างนี้นะครับและแน่นอนครับว่าเสียงของผมเนี่ยมันเริ่มจะไปแล้วเนื่องจากว่าน้ำลายเต็มปากเลย น้ำลายอร่อยดีเหลือเกิน <laughs> คนบ้าเลยพูดจนน้ำลายท่วมปากเลยโอเคเราก็กดตัว M นะครับทีนี้วิธีการทำอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกดตัว M อีกทีหนึ่งเมื่อกี้มันบั๊กอันนี้คือกดตัว M สำเร็จละวิธีการบั๊กง่ายๆครับผมครั้งแรกจะให้มันกระโดดติดหลังคาแต่วิธีบั๊กอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามีผลต่อโทโซตัวละครหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะก็ลองเอาไปทดสอบหรือเล่นกันเองนะวิธีนี้มันยากแต่ว่าถ้าทำได้มันจะเฟี้ยวเลยลองดูนะครับผมขั้นแรกกระโดดไปมันจะต้องติดหลังคาและครั้งที่2คุณก็ต้องทำให้ขาเราโผล่จากหลังคาได้ก่อนนิดนึงนะอันนี้คือเป็นการกระโดด2ครั้งเห็นไหมเห็นไหมขาเราโผล่จากหลังคาแล้วให้ทำการปิดโทรศัพท์แล้วก็กด C รัวๆครับผม C รัวๆพร้อมกับกดต่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยกดต่อยไปเรื่อยๆพร้อมกับ C รัวๆนะครับวิธีนี้คือถ้าทำติดมันก็จะเฟี้ยวแต่เป็นวิธีที่ทำทำไมก็ไม่รู้แต่ถ้าทำติดมันก็จะดูแบบเฟี้ยวเราแบบบั๊กแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันเหรอ ดู วิธีการบั๊กแบบยากนะครับยากนะครับแต่ทำติดนะแต่จะยากกว่าวิธีที่หนึ่งแบบไม่รู้จะทำทำไมแต่ก็ทำให้ดู นะกระโดด2ทีปิดโทรศัพท์แล้วก็กด C กด C รัวๆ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 กดรัวๆพร้อมกับต่อยอ่ะขึ้นมาละ
ว้าวสุดยอดไปเลย
วิธีที่2มันค่อนข้างที่จะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำเป็นก็มันก็แบบเฟี้ยวอ่ะเอาไว้ขิงเพื่อนได้ไงแบบ ดูผมที่เขาเอาผมสามารถบักทะลุหลังคาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ NPC ตรงนี้เลยนะเป็นการขิงที่แบบไม่มีเชี่ยอะไรดีเลยไง แต่ว่าขิงแบบแบบเท่ๆไงโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถึงแม้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยอาจจะพยายามหาวิธีสรรหาในการปิดบั๊กแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ TBA ผู้นี้เนี่ย หยุดการบั๊กได้แล้วนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเคยชอบผมก็อย่าลืมเอากดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย <laughs> Mad City ได้บั๊กอีกแล้วนะบอกเลยว่าอาบูลี่ได้ต่อเลยแล้วกันแล้วก็ผมไม่ต้องเก็บของในเรือนจำเพื่อจะไปแหกคุกเลี้ยวแล้วนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะ
나의 이름은 후선장이다. 다들 여기로 모여라. 가끔 길을 잃지만 전혀 문제 없어.